คุณเคย โดนใครถามอะไรบางอย่าง แล้วเมื่อคุณได้ยินคำถามแล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่กล้าที่จะตอบคำถาม ตรงๆแต่ ไม่ตอบก็ไม่ได้ เราเลยต้อง อุบบางอย่างไว้ แล้วเราตอบคำถามจากความจริงเพียงครึ่งเดียว คุณรู้ไหม นั่นอันตรายนะครับ
CGNTV.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี จะนำเรามา ศึกษาพระคัมภีร์จากพระธรรมปฐมกาล บทที่ 20 ข้อ 1 จนถึงข้อ 18 เลยนะครับ
ปฐมกาลบทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 18
อับราฮัมเดินทางจากที่นั่นไปยังดินแดนเนเกบและอาศัยอยู่ระหว่างคาเดชและชู ท่านไปอาศัยอยู่ในเกรา อับราฮัมพูดถึงภรรยาของท่านว่า นางเป็นน้องสาวของฉัน อาบีเมเลกพระราชาแห่งเกราก็ใช้คนมานำซาราไป แต่พระเจ้าเสด็จมาหาอาบีเมเลกทางพระสุบินในเวลากลางคืน และตรัสกับอาบีเมเลกว่า เจ้าจะต้องตาย เพราะหญิงซึ่งเจ้านำมานั้นมีสามีแล้ว ฝ่ายอาบีเมเลกยังไม่ได้เข้าใกล้นางท่านจึงทูลว่า ข้าแต่องค์เจ้านาย พระองค์จะทรงประหารประชาชาติที่ไม่มีความผิดหรือตัวเขาเองบอกข้าพระองค์ไม่ใช่หรือว่า นางเป็นน้องของฉัน และนางเองก็พูดเช่นกันว่าเขาเป็นพี่ของฉัน ข้าพระองค์ทำดังนี้ด้วยใจซื่อ และด้วยมือนี้ที่ไม่มีความผิด แล้วพระเจ้าตรัสกับท่านในพระสุบินอีกว่า เราเองรู้แล้วว่าเจ้าทำดังนี้ด้วยใจซื่อยิ่งกว่านั้นอีกเราเองเป็นผู้ที่ป้องกันเจ้าไม่ให้ทำบาปต่อเราเหตุฉะนี้เราจึงไม่ให้เจ้าแตะต้องหญิงนั้นบัดนี้จงคืนภรรยาของชายนั้นไปเสีย เพราะเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเขาจะอธิษฐานเพื่อเจ้าแล้วเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าเจ้าไม่คืนก็จงรู้เถิดว่าเจ้าจะต้องตายแน่ทั้งเจ้าเองและทุกคนที่เป็นของเจ้า อบีเมเลกตื่นบรรทมแต่เช้ามืดทรงเรียกบรรดาข้าราชการทั้งหมดของพระองค์มาและทรงรับสั่งเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้พวกเขาฟัง คนเหล่านั้นก็กลัวยิ่งนัก อาบีเมเลกตรัสเรียกอับราฮัมมาเข้าเฝ้า และตรัสกับท่านว่าเจ้าทำอะไรแก่เรานี่ เราได้ทำบาปต่อเจ้าอย่างไร เจ้าจึงนำบาปใหญ่โตมายังเราและราชอาณาจักรของเรา เจ้าทำสิ่งซึ่งไม่น่าทำแก่เราเลย อาบีเมเลกตรัสกับอับราฮัมว่า เจ้าคิดอะไรเจ้าจึงทำเช่นนี้ อับราฮัมทูลว่า เพราะข้าพระบาทคิดว่าในที่นี้ไม่มีความยำเกรงพระเจ้าเสียเลย พวกเขาจะฆ่าข้าพระบาทเสีย เพราะเหตุภรรยาของข้าพระบาท นอกจากนั้น เธอก็เป็นน้องสาวของข้าพระบาทจริงๆ เป็นบุตรหญิงของบิดาข้าพระบาท แต่ไม่ใช่บุตรหญิงของมารดาข้าพระบาท และนางได้มาเป็นภรรยาข้าพระบาท เมื่อพระเจ้าโปรดให้ข้าพระบาทต้องเดินทางจากบ้านบิดาของข้าพระบาท ข้าพระบาทพูดกับนางว่า นี่เป็นความเมตตาที่เจ้าจะทำเพื่อเรา คือทุกที่ที่พวกเราจะไปนั้นจงพูดถึงเราว่า เขาเป็นพี่ชายของข้าพเจ้า อาบีเมเลกจึงทรงนำแกะ โค และทาสชายหญิงประทานให้แก่อับราฮัม แล้วทรงคืนซาราภรรยาของท่านให้ท่าน แล้วอาบีเมเลกตรัสว่า ดูนี่แผ่นดินของเราก็อยู่ต่อหน้าเจ้า จงอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ พระองค์ตรัสกับซาราว่า นี่แน่ เราให้เงิน 1,000 แผ่นแก่พี่ชายของเจ้า เป็นค่าชดใช้ต่อหน้าทุกคนที่อยู่กับเจ้า เจ้ารับการแก้ไขในทุกเรื่องแล้ว อับราฮัมก็อธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงรักษาอาบีเมเลกและมเหสีของพระองค์และทาสหญิงให้หาย สตรีเหล่านั้นก็คลอดบุตร เพราะว่าพระยาเวห์ทรงปิดครรภ์สตรีทั้งหมดในราชสำนักของอาบีเมเลกเพราะเรื่องซาราภรรยาของอับราฮัม
พระธรรมวันนี้เรา จะดู เนื้อหา ทั้งบทเลยนะครับเพราะเป็นเนื้อหาเดียวกัน ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ เรื่องที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมตอนนี้ก็คือ อับราฮัมซึ่งได้ชื่อว่า เป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อของพระคัมภีร์นะครับ ได้เดินทางมากับ นางซาราคือภรรยาของตัวเอง แต่ว่าการเดินทางของอับราฮัมเวลาเดินทางไปถึงเมืองหนึ่งหนึ่งนั่นน่ะ สิ่งที่ในยุคนั้น คู่สามีภรรยากลัวก็คือเมื่อภรรยาสวย เวลาไปถึงเมืองใดเมืองหนึ่งบรรดาผู้มีอำนาจของเมืองนะครับเมื่อเจอเข้าก็อยากจะได้มา ยึดเอาภรรยาของเราไปแล้วก็วิธีเดียวก็คือจะฆ่าสามีซะ อับราฮัมก็กลัวตายนะครับก็เลยปรึกษาตกลงกับซารานะครับ <laughs> ในเรื่องนี้ว่าเฮ้ยถ้าเราไปถึงเมืองไหนเนาะเราก็ข้าถามว่าเราเป็นอะไรกันก็บอกเขาแล้วกันว่าเราเป็นพี่น้องกันซึ่งก็เป็นความจริงนะครับเพราะว่า นางซาราเนี่ยเป็น พี่น้องคือเป็นพ่อเดียวกันคนละแม่นะฮะเขาก็เลยตกลงว่าจะทำอย่างนี้จะไม่พูดให้คนรู้ว่าเป็นสามีภรรยากันเพื่อว่าอับราฮัมจะได้ ปลอดภัยนะฮะ แล้วในสุดพระคัมภีร์เหตุการณ์ตอนนี้ใน ปฐมกาลบทที่20นะฮะเขาทั้งสองเดินทางมาถึงเมืองเกรา และเมื่อเขาตกลงกันแล้วในที่สุดก็มาเจอ อาบิเมเลกนะครับ ซึ่งอาบิเมเลกนั้นเป็นพระราชาของเมืองเกรา ก็ถาม อับราฮัมว่า คนนี้เป็นใคร อับราฮัมก็เลยบอกว่าเป็นน้องสาว แล้วก็ถามผู้หญิงว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครเป็นพี่ชาย ในสุดพระคัมภีร์บอกว่า อาบิเมเลกก็ ใช้คนเห็นไหมในข้อ2พูดอย่างนี้นะอับราฮัมพูด ถึงภรรยาของท่านว่านางเป็นน้องสาวของฉันอาบิเมเลกพระราชาแห่งเกราก็ใช้คน มานำซาราไป อ๋อแน่นอนถามว่าเอาไปไหนก็เอาไปทำเมียไง <laughs> ไม่เห็นต้องคิดเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พระคัมภีร์น่าสนใจนะครับพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าเสด็จมาหาอาบิเมเลก ทางพระสุบินในเวลากลางคืน และตรัสกับอาบิเมเลกว่าเจ้าจะต้องตายเพราะหญิงซึ่งเจ้านำมานั้นมีสามีแล้วโอ้โห ในความฝันนะในความฝัน <laughs> ในความฝัน ในที่สุด อาบิเมเลกตกใจครับตกใจมาก แล้วอาบิเมเลกก็ กลับมาเลยนะฮะ พระคัมภีร์พูดเลยนะครับ ว่า ในฝันเนี่ยอบิเมเลกพูดกับพระเจ้าว่าก็เขาเป็นคนบอกเองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวเขาแล้ว พระองค์จะทำลายจะฆ่าผมจะทำลายผมเพราะว่าผมไปทำในสิ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความผิด อย่างนั้นเหรอ ในสุด ครับในความฝันคุยกันบอกว่าอบิเมเลกก็ปลอดภัยจากพระเจ้านะครับ ในข้อ6พระเจ้าตรัสกับท่านในพระสุบินอีกว่า เราเองรู้แล้วว่าเจ้าทำดังนี้ด้วยใจซื่อยิ่งกว่านั้นเราเองเป็นผู้ที่ป้องกันเจ้าไม่ให้ทำบาปต่อเราเหตุฉะนี้เราจึงไม่ให้เจ้าแตะต้องหญิงนี้ แล้วก็ข้อ7บอกว่าให้อบิเมเลกคืนภรรยานั้นนะฮะให้กับอับราฮัม เพราะว่าอับราฮัมเป็นผู้เผยพระวจนะ เราจะสังเกตอะไรนิดหนึ่งไหมครับว่าที่พระเจ้าต้องปกป้องนางซาราเป็นพิเศษ ในเรื่องนี้นะครับก็คือว่าพระเจ้าได้สัญญากับอับราฮัมว่า อับราฮัมจะมีลูก กับนางซารา แล้วถ้าหากว่านางซาราเนี่ย ไปมีเพศสัมพันธ์กับอาบิเมเลกเด็กที่เกิดมาก็ไม่รู้เลยว่าใช่ลูกของอับราฮัมหรือไม่ใช่ไหมฮะก็จะเป็นปัญหามีมลทิน เพราะสิ่งที่อับราฮัมทำอับราฮัมกับ ซาราทำนะครับ ทำให้อะไรรู้ไหมครับทำให้คนรอบข้างของอับราฮัมนะครับตกอยู่ในอันตรายทั้งสิ้น คนแรกเลยก็คือซารา เห็นไหมครับ ในข้อที่สองบอกว่า คน อาบิเมเลกใช้คน มานำซาราไปเพราะนั้นซาราเนี่ยอยู่ใน ภาวะที่อันตรายมากถูกคนของอาบิเมเลกนำตัวไป โอ้โหเสี่ยงมากเลยครับ เพื่อพระราชาอาบิเมเลกจะได้ร่วมหลับนอนกับนางซารานะครับ คนที่สองที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ที่กำลังตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากอับราฮัมกับนางซาราพูดความจริงเพียงครึ่งเดียวนะครับก็คืออาบิเมเลก อันตรายถึงชีวิตเลยครับเกือบต้องมาตายเพราะความจริงครึ่งเดียวของคนทั้งสองคน ก็เขาบอกผมอ่ะ อาบิเมเลกพระเจ้าว่าเขาเป็นพี่น้องกันโอเค และคนที่สามก็คือมเหสีและทาสไม่ใช่คนเดียวด้วยนะทำไมนะกลุ่มคนเลยนะครับของหญิงทุกคนของอาบิเมเลกนะครับ เกือบต้องเสียชีวิตเช่นเดียวกับอาบิเมเลกเรามาดูบทที่20ข้อที่7ด้วยกันนะครับข้อที่7บอกว่าอย่างนี้ บัดนี้จงคืนภรรยาของชายนั้นไปเสีย เพราะเขาเป็นผู้เผยพระวจนะ เขาจะอธิษฐานเพื่อเจ้าแล้วเจ้าจะมีทำไม ชีวิตอยู่ได้ ถ้าเจ้าไม่คืนก็จงรู้เถิดว่าเจ้าต้องตายแน่ทั้งอะไรครับเจ้าเองและทุกคนที่เป็นของเจ้า เพราะฉะนั้น การพูดความจริงครึ่งเดียวของอับราฮัมกับนางซาราเนี่ย นำอันตรายมาสู่อาบิเมเลกและคนที่เป็นของอาบิเมเลกทั้งหมดนะครับที่ตรงเนี้ยถ้าเราดู ไปอีกนิดนึงครับว่าคนทั้งเจ้าเองและทุกคนที่เป็นของเจ้าพลิกไปดูข้อที่17กับ18ครับจะขยายความนิดนึงนะครับข้อที่17บอกว่า อับราฮัมก็อธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงรักษาอาบิเมเลกและมเหสีของพระองค์และทาสหญิงให้หาย สตรีเหล่านั้นก็คลอดบุตรเห็นไหมฮะก็แปลว่าไม่ใช่เฉพาะภรรยาของอาบิเมเลกเท่านั้นแม้แต่ทาสหญิง ทุกคนนะครับก็จะตายด้วย และที่น่าอันตรายที่สุดในอนาคตนะครับการพูดความจริงครึ่งเดียวของอับราฮัมกับซารา ทำนำอันตรายมาสู่ใครรู้ไหมครับ อิสอัคลูกที่จะเกิดมาในอนาคตตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ จะเกิดมาได้ยังไงอ่ะทีเนี้ย ฮะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ให้บทเรียนนี้นะครับช่วยเราที่จะเรียนรู้จักว่าเวลาเราพูดความจริงขออย่าพูดความจริงครึ่งเดียว ฟังดีๆนะครับ ความจริงครึ่งเดียว นั่นก็คือความจริง แต่ความจริงครึ่งเดียวรู้ไหมเท่ากับอะไร เท่ากับการโกหกทั้งแผ่ จำไว้นะ อย่าเข้าใจว่าความจริงครึ่งเดียวนั้นใช้ได้เพราะมันคือความจริงไม่ใช่ครับความจริงครึ่งเดียวก็คือการโกหกทั้งแผ่ ถึงแม้บอกมันมีความจริงไม่มีความจริงครับ คุณเอาความจริงมาทำให้มันคนฟังเนี่ยเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นคุณโกหกฮะ นั้นเรา ให้เราเข้าใจตรงกันตามนี้เลยว่า บทเรียนบทนี้ ดูเหมือนว่าพระคัมภีร์พูดกับเราชัดเจนมากเลยนะครับ ว่าเรา ถ้าเราจะโกหกก็โกหกไปเลย แต่เมื่อพระคัมภีร์บอกอย่าโกหกเราก็ต้องพูดความจริงทั้งหมดนะครับ สาเหตุที่เขาทั้งสองต้องทำเช่นนี้เพราะเขารู้ไหมเกิดอะไรขึ้นขาดความไว้วางใจในพระเจ้า อับราฮัม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ขาดความไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะช่วยปกป้องชีวิตเขาได้ถ้าเขาพูดความจริงพระเจ้าจะปกป้องซาราให้กับเขาได้ถ้าเขาพูดความจริงทั้งหมด แต่เขาพยายามจะปกป้องตัวเองไงพอเขาไม่ไว้วางใจพระเจ้าสิ่งที่เขาต้องทำคืออะไรปกป้องตัวเอง ต้องหาทางช่วยตัวเองแล้วหาทางช่วยตัวเองคืออะไรคือโกหกพูดความจริงครึ่งเดียว ขอพระเจ้าช่วยเราครับ การโกหกนำอันตรายนะครับมันไม่เคยเป็นพรครับการโกหกเป็นพิษนั้นให้เราเรียนรู้จักที่จะพูดความจริงต่อกันและพูดความจริงด้วยใจรัก ไม่ว่าเราจะกำลังสื่อสารกับใครนะครับขออย่าให้เรา มองผ่านบทเรียนในวันนี้นะครับใครที่ชอบพูดความจริงแล้วกักเอาไว้ครึ่งหนึ่งกักเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ คนอาจจะถามว่ากักเอาไว้1/10ได้ไหมพูดความจริง 90% แล้วอีก 10% เก็บไว้ก่อนได้ไหมไม่ได้ครับต้อง 100% จำไว้นะฮะความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามก็คือการโกหกทั้งแผ่แต่ความจริง 100% เท่านั้นที่จะเป็นความจริงที่ไม่มีคำว่าโกหกอยู่เลย ดังนั้นให้เราเป็นคนที่มีความกล้าหาญไว้วางใจพระเจ้าและพูดความจริงแต่เราต้องพูดในความคิดนะครับพูดอย่างฉลาดรู้จักใช้คำที่ฉลาดพูดเพื่อการสร้างสรรค์นั้นขอให้เราเรียนรู้จักที่จะพูดความจริง ด้วยใจรักเพื่อการสร้างสรรค์โดยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะอำนวยพระพรมาสู่คนฟังและเราที่เป็นคนพูดด้วยเช่นเดียวกันให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ ชัดเจนมากที่เราได้เห็นว่าอับราฮัม กับภรรยา ต่างก็พูดความจริงเพียงครึ่งเดียวแล้วในที่สุดสิ่งที่พูดนั้นกลายเป็น ภัยต่อคนรอบข้างมากมาย ดังนั้นขอให้บทเรียนนี้ซึ่งเราไม่ค่อยได้เรียนบทเรียนแบบนี้จากในสังคม ดังนั้นขอให้เรา นำบทเรียนนี้มาปรับชีวิตของเราเพื่อเราจะได้มีความกล้าหาญและไว้วางใจพระเจ้าทุกครั้งที่เราจะต้องเผชิญกับความจริงและให้เราสู้กับความจริงด้วยความกล้าหาญโดยพูดความจริงทั้งหมด ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างนี้ก็เรียกกดเนาะกดติดตามนะครับ YouTube และ Facebook ของ CGNTV ไทยแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรผ่านทางเนี่ยข้างล่างเนี่ยได้เลยนะจะมีคอมเมนต์อะไรด้านล่างนี้เลยเขียนมาเลยนะครับร่วมกันที่จะเป็นพระพรของพระเจ้าให้แก่กันและกัน